ที่น่ารักทุกคนนะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่ มีความสำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่จะ กระตุ้นและส่งเสริมให้นักเรียนนั้น ได้เป็นผู้มีความรู้มีทักษะ ทางด้าน วิทยาศาสตร์ เนื่องในวันสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับที่จริงวันที่ 18 สิงหาคม ของทุกปี แต่เนื่องด้วยเรามีกิจกรรมที่มากมายนะ เราก็ได้เริ่ม กิจกรรมทาง วิทยาศาสตร์ ก่อนหน้าแล้วนะครับส่วนวันนี้ก็เป็นวัน ที่เราจะ นำกิจกรรมทั้งหมดมานำเสนอเป็นภาพรวมนะซึ่งเราก็จัดทุกปีนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ นักเรียน ทุกคนนะครับก็ถือว่าโชคดี นะ ที่มีโอกาสได้ทำกิจกรรม เพราะฉะนั้นทุกคนต้อง ตั้งใจ นะแล้วก็สนใจ ในกิจกรรมที่เขา